สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด 4 ชีวิตหอบหิ้วกันเดินตากแดดทำงานไร้จุดหมายค่ำไหนนอนนั่น วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 โดยผู้ใช้เฟซบุ๊ก Achara Paisanteerajit เป็นผู้พบครอบครัวนี้ที่เดินทางโดยใช้รถจักรยานบรรทุกของและเดินเท้ารวมกันทั้งครอบครัวซึ่งมีกัน 4 ชีวิต ทั้ง 4 คนนี้จะเดินทางกันแบบไร้จุดหมายหางานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนจ้างทำงาน ซึ่งทราบว่าเดิมทีครอบครัวนี้ทำงานสวนอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ แต่ตอนนี้เจ้าของสวนที่เคยทำงานอยู่นั้น ได้ขายสวนดังกล่าวไป และไม่ได้ทำกิจการต่อแล้ว ครอบครัวนี้จึงต้องออกจากสวนและออกหางานใหม่แบบไร้ทิศทาง ทั้งนี้ครอบครัวนี้ใช้การเดินทางแบบเดินเท้าจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ มุ่งหน้าไปยังผาเกิ้ง เพื่อเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ โดยที่ยังไม่มีจุดหมายปลายทาง จะไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ำไหนก็นอนนั่น อย่างไรก็ตามอาเซียนป้าป้า011 ผู้พบเห็นครอบครัวดังกล่าว ได้มอบเงินช่วยเหลือเป็นค่าเดินทาง 500 บาท พร้อมกับฝากไว้ว่า หากใครพบเห็นครอบครัวนี้ฝากให้การช่วยเหลือได้ตามอัตภาพ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ